หมอนทองระยองคัดเกรดครับร้านเฮียรักเหมือนเดิมครับอยู่กันเหมือนเดิม
แข็ง
คลิปใหม่สดๆร้อนๆครับบอกเลยว่าเพิ่งออกจาก ต้นโดยเฉพาะเลย
เอาเรียกมานี่ รอแล้ว
คลิปเพิ่งถ่ายกันแบบสดๆ
ครับออเดอร์หน่อยเร็ว
ไลน์แมนดัง
เรียบร้อย เรียบร้อย ขอบคุณครับ
เอา กรอบนอกนุ่มใน เมื่อวันซืนซื้อไปมันนิ่มมากเลย เอาลูกใหญ่เลยก็ได้ครับ
นะป้า ใครไหมเนี่ย
ใช่อยู่ครับ
เดี๋ยวนี้อะไรก็ต้อง มันถูกเยอะจังวะเนี่ย
น่าจะนิ่มหน่อยนะ
ครับแต่เนื้อสวยมากเลย
ได้ ยังไม่ทันเปิดอะสวัสดีก่อนละ
ไม่ได้
เดี๋ยวว่าไม่ทันใช่ไหมเนี่ย
ทันคุณป้า
โลอะไรเนี่ย
ใหญ่ไหมพี่ใหญ่ไหม
น่าจะ14 โลนะพี่ใช่ไหม
ใหญ่ไปใช่ไหม เอาคุณป้าแบบไหนครับ
โลอะไรลูก
ตัว320 บาทครับ เดี๋ยวเราจัดให้27ยายเอาแบบไหนยาย
กำลังกิน
กำลังกินอยู่พอดี
เปลี่ยนสรรพนามไปเลย
พอดีไม่แข็งไม่นิ่ม
จ้
ไม่แข็งไม่
ไม่
า
นิ่ม
เละอะไม่เละ
2 โล 7
272ลูก
เอาน้ำไปไหนป่ะ
5
มีเวลาเลยครับ
<laughs>
ซื้อมาก็ไม่ได้กินหรอก
1,188 บาทตอนนั้นมายังท้องอยู่เลย
ตอนนั้นมายังท้องอยู่เลย
ยังท้องอยู่เลยมา แต่ป้าไม่ได้มาไงช่วงหลังเนี่ยมัน ตอนนั้นรอคิวอะมาตั้งแต่7 โมงได้แต่โอ้โห10 โมงอย่างเงี้ยมัน <laughs> ช่วงนั้นเนี่ยตอนต้นป้าหาไม่เจอป้าขับไปข้างในสุดเลยไปถามเขา ก่อนซอยโน้น
เมื่อก่อนอยู่ตรงโน้น
นั่นน่ะมานั่งรอโอ้โหมานั่งรอ3-4
มาสมัยตั้งแต่ตอนอยู่ร้านตรงโน้น
ชั่วโมง
มานั่งรอ3-4 ชั่วโมงนะเมื่อก่อน
ใช่ อันนี้ของป้าเหรอ
มาจ้าครับ
เนื้อสวยไหม
เนื้อสวยมาก
เหลืองเหลืองอร่อย
ทุเรียน
ก็ 220 บาทครับ
นี่เด็ก สุกพอดี
หวานฉ่ำเลย
นั่นแหละลูกนั้นน่ะสวยอ่ะ
อร่อยมาก หวานเจี๊ยบเลย
เช้าเช้ามันเหมือนกับที่จอดรถเลยนะ ตอนนี้ก็ยังช่วยนะป้าจอดได้หน้าโลตัสเลย
หลบร้อนก่อนได้นะ
เนียนนะคะ ยูทูบเบอร์หน้าเดินอยู่
อร่อยหวานมันเลยครับทุเรียนนะครับ ผม QC test มาแล้วเมื่อกี้ อร่อยมาก
ป้า
จ้า
เอาสุกพอดีนะจ้าป้านะ
พอดีพอดี
กำลังกิน
ภูสวยๆป้าหน่อย
นี่
ลูกนี้พูสวยครับ ดู
ป้าปูเต็มเลย พร้อมเสิร์ฟเลยป้า
พร้อมเสิร์ฟเลย
ครับ เหลืองอลามเลยป้าจ๋า
โอ้โห
ป้าถุงเอาถุงรองนิ้วเลย
เอาถุง
เชื่อแบบไหนครับ
โอ้ยกำลังกินเลย
เอาแบบไหนจ๊ะ
เนื้อสวยมากครับลูกนี้
3 โล 2 3 โล
เหลืองเลย
2โอเค
ลูกเดียวนะครับ ลูกเดียวลูก
3 โล 2 704 บาทนะ
นี่ ฝั่งโน้นคือเนื้อวัยรุ่นใช่ไหม
เหนียวนุ่มหวานมัน
โหลูกนั้นเปลือกบางมากเลยที่น้องจิ้มอยู่ เอาเลยเนาะ หลบร้อนก่อนได้นะจ๊ะ
เอาห้องมาแล้วนะ
เออ
มีบันได แม่ไหนออกมาเนี่ย กระดาษแต่ห้อยสั้นนะ มีน้ำเชื่อมบ่เนี่ย มีน้ำเชื่อมบ่สปอนเซอร์ไหม ไม่อยากวะ นะ อยากเวลได้ในรถนี่อยู่ ว่าบุรุษ เรียบร้อย ก็สามารถพิเศษ เห็นว่าเอ็มร้อย เอ็มร้อยเปิดฝา เอ็มร้อยห่อถุงกินรวดไป
ไปสี่ภู ไหนบอกห้าภูเมื่อกี้อ๋อไปรู้
ห้าป้า สามแล้วสี่ห้าจ้ะ แล้วก็หก สวยป้าหวานหวานมันเลยป้าเนี่ยหวาน้ฉ่ำเลยนะ
โอ ป้าเคยมากินวันนั้นไปขับรถ
เออเคยมานั่งรอหลายชั่วโมงมาแล้ว
เคยมานั่งรอหลายชั่วโมงตรงโน้นน่ะ
เนี่ยป้าโคตรเจ็บใจเลยป้า
นั่นแหละ มาร้องแต่7 โมงเช้าได้ตั้ง11 โมง
โอ้โห
เออโคตรเจ็บใจเลย
โอ้ทำไมนานอย่างนั้นอ่ะ
รอคิวเขามาเขารอนานคิว
เมื่อก่อนรอนานมากครับ เมื่อก่อน4-5 ชั่วโมงเลยครับ
ใช่
โอ้เหรอ
โอ้โหนานมากมานั่งรอรับบัตรคิว
เขามารอรับบัตรคิวตั้งแต่ 8 โมงเช้า9 โมงกว่าจะได้กินก็บ่ายโมงอะ
7 โมงอ่ะ 7โมงมารับ เพราะตอนนั้นกว่ารักจะมากัน11 โมง
ครับ เออกว่าเฮียรักจะมา
นะพี่เอาแต่ดูนะครับพี่
704 บาทครับ
เขากำลังจะหั่นแล้วน่ะเขาจะเปิด
มีเศษ4 บาท
จะเอาให้ดูเนื้อ
ไม่มีเขาหั่นใหม่เขาหั่นใหม่เขาหั่นแล้ว แข็งไม่เอานะหนุ่ม
ไม่เอาแข็งใช่ไหมครับ
ไม่เอาแข็งไม่เอาแข็งเอาแบบกำลังกินเลยอ่ะ
ป้าหาไม่เจอแล้วลูก มันอยู่ก้นกระเป๋า
ขอบคุณครับ
หั่นยังไงจ๊ะ
เปิดหมดแต่ไม่ต้องเอาใส่นั่นเอา
ติดเปลือกไป
ติดเปลือกติดเปลือก
ผ่าเป็นชิ้นไป
มาเป็นชิ้นติดเปลือกไปเดี๋ยวไปแกะกินเอง
จัดไป 4 โล 3ครับ
4 โล 3 946 บาทครับ
เท่าไหร่นะ
ป้าหวานฉ่ำ
โอ้ป้ารู้ไหมนั้นป้าไม่ขับรถมาถึงนี่หรอก เคยกิน
<laughs> ลูกค้าประจำ
อยู่
มาไกลเหรอมาจากไหนเนี่ย
ค่ะ
นี่ฮะ ผมมาไกลกว่าอีกอะผมมาจากสายไหมอ่ะ
โอ้ เพื่อนมันจะก่อนเพื่อนมาจากนู่นน่ะ
อย่างนี้ไหมพี่
ผมตามอินเทอร์เน็ตมาน่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เขาขายทุกปีเลยค่ะ
แล้วผมจ่ายใครเนี่ยจ่ายพี่
ทางนู้นครับทางนู้นครับ
อ๋อแล้วพี่ไม่ใช่เจ้าของร้านเหรอ
ผมมาถ่ายคลิปครับ
อ้าวเหรอโถ
โปรโมทเป็นสื่อมวลชนให้กับ
อ้าวเหรอ
ชาวโลกได้รับรู้
ได้อยู่
อ้าวเหรอ
ว่าของอร่อยอยู่ตรงนี้
หน้าเดิมด้วยหน้าเดิมด้วย
หน้าเดิมครับอยู่ตรงนี้ตลอดทุกปีครับมาถ่ายให้ชมกันทุกปีระวังรถด้วยครับ
อ้าวเหรอเออปีหน้าจะได้มาตรงนี้มั้ง
ครับผม
อ้าวเขาไม่รับเงินใช่ไหม
คือ <laughs> อาจจะไกลหน่อย แต่อร่อย
แล้วนี่มาจากไหนครับเนี่ย
ผมอยู่แถวนี้แหละครับ
อ๋อ
ได้เฮียได้อยู่ บ่ายสาม
นี่ครับส่งซิกกัน
โอ้โหร้านคุณนี่เจ๋งจริงวะ
<laughs> เลยสามเอา อันนี้เบาๆแล้วครับปกตินี่วันอาทิตย์อะไรนี่คนจะคนเยอะมาก
แล้วก็ครับ ที่มีแอลกอฮอล์ฉีดตรงนี้เนี่ยจับแบงค์
นู่นนะครับ
นั่นแหละปัง ก็บ่ายสามมา
มันน่าเบื่อจริงนะไอ้โรคโควิดเนี่ยนะที่จับแบงค์ก็ต้องมาเช็ดเช็ดเช็ดน่ารำคาญ
ครับ เซฟไว้ก่อน
เราหาได้ไหม ก็มาหาไปเรื่อย
แล้วก็ดูคลิปนั่นแหละ
แม่นกรอบนอก
ดูคลิปก็เลยตามมาเนาะ
ใช่ใช่เราไม่ได้อยู่แถวนี้เราไม่เคยเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยไม่เจ้าดังอยู่แถวเนี้ย
ครับ สายไหมก็มีหลายเจ้านะฝั่งโน้น
ไม่รู้เหมือนกันเราก็ซื้อทั่วไป
แต่ว่าทั่วไปก็จะต้องลุ้นหน่อยแต่นี่คือรับประกัน
นี่ครบแล้วนะ เสร็จแล้วเหรอ
ครับผม
เร็วจังขอบคุณมาก
เดี๋ยวนี้ครับผมครับ
บอกไวครับเบียร์แป๊บเดียว <laughs> จ้า หลบร้อนกันจ้า <laughs>
704 บาท
กินคนเดียวเหรอครับ สุดยอดจริงๆหนึ่งลูกกินคนเดียวเลยเนี่ย คอทุเรียนจริงๆน้องกินไหม น้องไม่กิน นี่น่าเลือกอยู่ตั้งนานที่แท้เป็นคอทุเรียนนี่เอง แล้วลูกนี้สวยมากนะครับภูเต็มเลย5 ภู ทำไมไม่กินอ่ะอร่อยนะ หวานหวานด้วย พี่ไม่ให้กินใช่ไหมพี่กินหมดแบบไม่เหลือถึงน้อง <laughs>
กรอบนอกได้เพียงนี้ปัง ลูกค้าให้เข้าแบ่งกันเลยปะ รับเมื่อวานเนี่ยได้ก็จะได้ดี เพราะเป็นทุเรียน คนสวนนั่นน่ะสวนเมื่อวานเนี่ย
สดเมื่อวานสวย
เนื้อมันไม่เป็นอย่างนี้ไง ถูกไว้ทุเรียนเนี่ย
นี่เนื้อแบบไหนครับเนี่ยน้องเขากินเนื้อแบบไหน กรอบนอกนุ่มในเหรอ
สุกพอดีกินวันนี้เลย
สุกพอดีกินอ๋อ ชอบเนื้อเดียวกันเลย น่ะนิดนึงนิดนึง ครับเป็นกระใสถ่ายคลิปให้ได้แบบมีสีสัน <laughs> อย่าละ
เป็น
แซวแซวลูกค้า เราลูกค้าน่ารักเราต้องแซวนิดนึง
คนโสดเนาะ
ที่สำคัญคือกินทุเรียนเก่งด้วย
เอาอะไรมากมายเอาก่อนเลยพี่
แล้วเนื้อสวยมากครับลูกนี้นะ หมดแล้วต้องมากินอีกนะ